สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตาคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ว่าอิทธิพลของดวงดาวในเดือนนี้จะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงวันไหนบ้าง ทั้งในศาสตร์ของโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์นะครับ แล้วก็โหราศาสตร์จีนนะครับ แล้วก็ตามหลักฮวงจุ้ยอาจารย์ก็จะบอกไปให้นะครับ โดยมหาภาคนะครับ ดวงการดูดวงชะตาเป็นวงกว้าง นะ แต่ที่สำคัญเลยคือคุณต้องเอาดวงชะตาคุณมาดูนะครับ ว่าดวงใครดวงมันถือว่าเป็นสำคัญ เพราะพื้นดวงของของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยในเดือนนี้จะมีจังหวะนะครับ เปลี่ยนแปลงดวงชะตาช่วงไหนบ้าง นะครับ มาพูดถึงในช่วงแรกๆก่อน นะครับ ก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะ ก็เอาพูดในเดือนอ่ะกรกฎาคม นะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมิถุนาแล้วเข้าสู่กรกฎาคม คุณจะมีโอกาสในเรื่องของการพูดคุยติดต่อสื่อสาร ในครอบครัวญาติพี่น้องนะครับ มีเกณฑ์การพูดคุยกันในเดือนนี้นะในดวงชะตาของคุณ นะครับ แล้วก็จังหวะอิทธิพลของดวงดาวซึ่งจะโยกย้ายราศีนะครับ ก็จะมีดาวพระศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายวันที่สองกรกฎาคมหกแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาที ศุกร์นี้ย้ายไปอยู่ที่ราศีพฤษภเป็นเกษตรนะครับ ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์ย้ายเนี่ย สิบเจ็ด กรกฎาคมหกแปด เวลาตีสามสิบสี่สิบแปดนาที นะครับ ดาวพระอาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ตำแหน่งก็เป็นมหาจักร นะครับ ตามมาด้วยดาวพระเกตย้ายวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมหกแปด นะ เวลา หกโมงสี่สิบหกนาที นะครับ เกตนี้ก็ย้ายไปไหน ย้ายไปอยู่ที่ราศีเมถุน นะครับ ในดวงชะตา ประมาณ สอง เดือน ต่อมาก็คือดาวพระพุธ ดาวพุธเนี่ยก็จะพัก พุธก็จะพักกลับถอยหลัง แต่การพักกลับถอยหลัง ก็เป็นเกษตร ก็ถือว่าดีในดวงชะตา นะครับ วันที่ สิบ เก้า กรกฎาคม หกแปด เวลา เก้าโมงห้าสิบเอ็ด นาที นะต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ ศุกร์เนี่ยจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วครับ ศุกร์เสิร์ชเข้าสู่ราศีเมถุน นะครับในดวงชะตาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด นะเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาที นะครับถือว่าเป็นจุลจักรจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับต่อมาก็คือดาวพระอังคาร อังคารจะย้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด เวลา สองทุ่ม ยี่สิบสอง ยี่สิบหก นาที อังคารนี้ย้ายเข้าสู่ราศี กันย์นะครับตำแหน่งเป็นอังคารอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีนะในดวงชะตานะครับอันนี้คือการโคจรของดวงดาวในเดือนกรกฎาคม นะครับแต่ช่วงต้นๆเนี่ยนะครับซึ่งจะเห็นได้ชัด ว่าดวงชะตาในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมคุณต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับถ้าจากดาวอังคารวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า ต้องระมัดระวังทั้งสิบสองราศีคุณจะส่งผลในเรื่องราวซึ่งแตกต่างกันออกไป นะครับเพราะฉะนั้นหลังวันที่หกไปแล้วดีไม่มีปัญหาใดๆนะครับและอีกดาวหนึ่งก็คือดาวพระราหูพระราหูจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงขยับเดินหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยราหูส่งผลในทิศทางที่ดีปลดล็อกคลายล็อก สิ่งใดที่ติดขัดมีอุปสรรคทุกอย่างจะราบรื่นตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไป ชีวิตทั้งสิบสองราศีให้คุณสังเกตเอา ว่าวันที่หก วันที่เจ็ดไปแล้ว ไม่พอตามดวงชะตาจีนนะครับตั้งแต่เข้าวันที่แปดกรกฎาคมเป็นต้นไปเข้าสู่กุ้ยบี่ นะครับเดือนแพะในเดือนนี้เป็นเดือนแพะนะตามดวงจีน นะครับเป็นธาตุน้ำกุ่ยนะแล้วเดือนนี้จะดีสำหรับคนที่เกิดเป็นวันโบโง่นะครับอันนี้ก็จะดีมากสำหรับในดวงชะตาของคุณ นะครับในเดือนนี้เนี่ยนะเป็นเดือนแพะ นะครับมะแม่กับมะเมียเนี่ยจะได้คู่ชีวิตที่มีความสุขคนเกิดปีมะแม่กับปีเถาะนะครับช่วยทักท้วงช่วยเหลือควบคุมให้ได้ดีคนเกิดปีมะแม่กับปีกุลเนี่ยจะได้รับการเกื้อหนุนนะครับการเงินก็คล่องตัวดีขึ้น คนเกิดมะแม่กับฉลูเนี่ยจะมีปัญหาด้านการเงินเพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของการเงินทองอาจจะรั่วไหลได้ นะครับก็ต้องวางแผนด้านการเงินให้ดีนะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับทิศที่ห้ามทุบขุดเจาะเลยก็คือทางทางทิศตะวันตกนะครับห้ามทุบขุดเจาะนะไม่งั้นจะส่งผลกระทบนะครับความเสียหายกับลูกสาวคนเล็กได้นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในดวงชะตานะแต่ดูจากในเดือนนี้นะครับตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยดาวซีเล็กเนี่ยนะครับเข้าสู่ทางทิศตะวันออก เพราะฉะนั้นบ้านใครมีลูกชายคนโต ให้คุณจับตาให้ดีลูกชายคนโตจะมีเสน่ห์มาก มีโอกาสที่จะมีคู่มีแฟน มีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ อันนี้ต่อมาเลยนะครับ มาพูดถึงดวงชะตาประจำในเดือนนี้ อิทธิพลของดวงดาวโยกย้ายจะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงชะตาของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้นะ เอ๊ะ ดวงคุณก็มีโอกาสที่ดีนะ มีโอกาสได้กินเงินสดๆนะครับ คือดวงชะตาคุณในอิทธิพลดาวพระราหูเนี่ย มาเป็นเกษตร แต่ก็เป็นพินทุบาท คือดวงคุณร้อยทั้งร้อยจะได้เงินมาก แต่ ก็มีรายจ่ายมาก เพราะฉะนั้นคุณจำไว้ถ้าได้เข้ามาคุณก็ห้ามใจตัวเองนิดนึง เพราะมันเป็นพินทุบาทนะ เขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ ไอ้นั่นก็อยากได้ ไอ้นั่นก็อยากซื้อ ไอ้นั่นก็อยากลงทุน <laughs> เพราะฉะนั้นคุณก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณนะ ใจเย็นๆ ซิมอย่างเลี้ยง เหลาเอี้ยปอห่อนะครับ มาพูดถึงอิทธิพลดาวดวงแรกซึ่งจะโยกย้ายราศี ก็คือดาวพระศุกร์ ในดวงชะตาเนี่ยดาวศุกร์เสริฐ สอง กรกฎาคม หกแปด เวลา สิบห้า สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาที ศุกร์เข้าสู่ปุตตะ อันนี้ดีในดวงชะตาของคุณปุตตะเป็นเกษตร หมายถึงบุตรบริวารของเจ้าชะตา มีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคง แล้วก็จะมีงานใหม่ๆ ที่ดีด้วยนะครับ ด้วยความสำเร็จนะ เออ เดี๋ยวลมขึ้นเล็กน้อย ดูดโกปีกัน อืม นะ ต่อมานะครับ คนราศีมังกร ในปีนี้ถึงปีหน้า จะได้เงินร้อยล้าน ประสบความสำเร็จ เอาง่ายๆ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือ ดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด เวลาตีสามสิบแปด อาทิตย์ก็มะเร็ง เป็นมรณะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณมี มี คู่คุณเอานี่ถ้าคุณมีครอบครัว มรณะวิ่งเข้าหาระวังคู่จะไม่สบาย นะ แยกก่อน คนมีคู่ ต่อมาคนไม่มีคู่ คุณมีโอกาสได้คู่ทางไกลต่างถิ่นต่างแดน สุขภาพคุณก็ต้องระวังด้วยเพราะมันเล็ง นะครับ แล้วดวงชะตาคุณเนี่ยอาทิตย์คือแสงพระอาทิตย์ แสงอุลตราไวโอเลต นะครับ เวลาที่คุณดูหนังอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนเวลาสู้กับสัตว์ประหลาด ตึงตึงตึงสามนาทีมันจะที่ดึงที่หนึ่งก็จะเหาะขึ้นไปฟ้าหายตะ เหาะมาว้าบ จูดวงอาทิตย์ปุ๊บปึ้ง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 สีฟ้าสีเขียวปิ้งติงลงมาสู้ต่อ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ย อาทิตย์แสงอาทิตย์เล็งฟ้า คนราศีมังกรจะเพ่นไปตลอดหนึ่งเดือน ถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตา คุณไม่ได้หิวแสงนะ แต่แสงมาหาคุณ เดือนนี้คุณจะถูกจับจ้อง พยายามทำตัวให้ดี บุคลิกต่างๆนานา นะครับ ในดวงวางตัวให้ดี เพราะแสงจะส่องมาหาคุณ เหมือนจะมีปาปาลัสซี่คอยแอบส่องแอบดูคุณตลอดนะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระเกต ในดวงชะตาเนี่ยดาวเกตย้ายราศี วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกแปด เวลา หกโมงสี่สิบเก้า นาทีนะ เพราะฉะนั้นเกตอยู่อริ สองเดือนโดยประมาณ เพราะฉะนั้นคุณจำไว้คนมังกร คุณจะเจอศัตรูที่กล้าแข็ง นะครับ คุณจะเจอศัตรูที่กล้าแข็ง มีอุปสรรคบริวารจะนำความเดือดร้อนมาให้ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ย สองเดือนนี้ใจเย็น อย่าสร้างศัตรู เลียกเลี่ยงไปก่อน ต่อให้คุณจะยิ่งใหญ่มาจากไหน คุณต้องรู้จัก หลบเป็นหลีกครับ สองเดือนไว้ก่อน ให้พ้นสองเดือนไปก่อน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเล่นงาน เออ คุณต้องรู้จัก ก็เรียกการ วางแผนดวงชะตาให้ถูกต้อง ช่วงนี้ใจเย็นๆไว้ก่อน นะ อย่าสร้างศัตรูเพราะไม่ไม่ดีนะ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงดาวพระพุธ ในดวงชะตาเนี่ย ดาวพุธจะพัก วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกแปด เวลา เก้าโมงห้าสิบเอ็ด พุธพักเข้าอาลี เพราะฉะนั้นคน มังกรก็ คือต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะครับ เอกสารสัญญาต่างๆนะ แต่ว่า จะมีคนอิจฉา มันต้องมีเรื่องดีๆ <laughs> มี ไอ้เรื่องดีมันมีอยู่แล้ว เพราะเป็นเกษตร ดวงชะตาคุณระวังเครดิต แต่ว่า จะมีคนอิจฉาริษยาคุณเพราะเห็นคุณได้ดิบได้ดีสักอย่าง คนมังกรจำไว้ถ้าต่อให้คุณถูกลอตโต้รางวัลที่หนึ่ง มีเงินร้อยล้านพันล้าน ได้รับความสำเร็จ คุณต้องนิ่งๆ อย่าบอกใคร จะดีที่สุด แล้วคุณจะปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าสมมติ เอ้า คนนั้นคนรู้นู่นนี่นั่น แล้วคุณเป็นคนบอกไหม ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนพูดไม่เป็นไรครับ ไอ้นั่นเขาไปรู้กันเอง แต่ถ้าคุณไปไปเป่าประกาศ เสร็จเลย คุณจะเรียกแขก อาจจะมีสัมภากรมาหาคุณมาเยี่ยมบ้าน ฮัลโหล ฮัลโหล how are you <laughs> ระวังนิดหนึ่ง นะ อันนี้ต่อมา <coughs> อ่า ดาวไหนวะ ดาวใดหรือใดดง ต่อมาดาวศุกร์นะครับ ศุกร์นี้ จะเสิร์ชวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาที ศุกร์เข้าอาลีอายา ศุกร์มาอาลีครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังอุปสรรคปัญหาบุตรบริวารจะมีปัญหานั้นอาจจะไม่สบายก็ได้ นะครับ การงานเป็นอริ คือดวงคุณอันนี้แยกก่อน ความรักไม่ค่อยดีในช่วงนี้เอาเวลาไปทำงานจะดีที่สุด กรรมะอริ อย่าตกใจ การงานที่คุณทำจะมีอุปสรรคมีศัตรูคู่แข่งเรื่องงานมีคนคู่แข่งเรื่องงานคุณ คุณทำงานอะไร ถ้าคุณทำงานขายอาหารจะมีคนมาเปิดร้านอาหารแข่งกับคุณ <laughs> ถ้าคุณทำอาชีพนู่นนี่นั่น นะต่างๆก็จะมีคนมาแข่งกับคุณ มีคู่แข่งเรื่องงาน นะก็ต้องทำให้เต็มที่นิดนึง ในดวงชะตา นะครับ แล้วก็ต่อมามาพูดถึงดาวอังคาร <laughs> ดาวอังคารย้ายราศีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด เวลา สองทุ่มยี่สิบหก นาทีอังคารนี้ย้ายมาอยู่สู่พระ คือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตา นะ อังคารเป็นพันธุ สู่พระ มีความสุขในครอบครัว ญาติพี่น้องให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม บ้านสำเร็จบ้านดีบ้านสวยบ้านงามมีความสุข นะครับแล้วลาภะสู่พระมีความสำเร็จดีครับ แต่ยังไงอังคารเล็งเล็งเสาก็ต้องระวังครับ เสาถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไหม้ชิบหาย ทั้งหมู่โจรก่อกำเริบทำวุ่นวายนะครับ และอย่าขับรถเร็วตรวจเช็คสายไฟภายในบ้าน ล็อกประตูหน้าต่างให้ดี ของคนราศีมังกรนะ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาว พระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ ในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะเพ็ญวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมหกแปด เวลาตีสามสี่สิบเก้านาทีก็อยู่ธนูครับ วินาศ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณในเรื่องความเสียหายต่างๆเนี่ยจะพบทางออกทางแก้ไขที่ดี แต่กลางคืนนะนอนนอนนอนคุณอาจจะฝันก็ได้ นะ ต่อมา จันทร์ดับ ยี่สิบห้ากรกฎาคมหกแปดเวลาตีสองยี่สิบ อยู่กรกฎเล็งเลยครับ ก็ระวังก็จันทร์ดับ เสียหายเสียเงินเสียทองสุขภาพร่างกายระวังนิดนึง นะครับ อันนี้ เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ คำพยากรณ์เพิ่มเติมนะครับดวงชะตาชาวราศีมังกรเดือนนี้ คุณจะเป็นอย่างไรบ้าง คนมังกรเนี่ย คือการงานคุณจะมีเรื่องให้คิดเยอะ เพราะฉะนั้นก็อย่าคิดมาก <laughs> อย่าคิดมากจนเกินไป นะครับมันน่าจะเป็นช่วงหลังยี่สิบเจ็ดไปแล้วแล้วก็กรรมะแล้วนะ เออเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องกินใบบัวบกหรือ อ่า ยาพาราบ้างเล็กน้อย นะครับหรือยาไมเกรนช่วงสิ้นเดือนนะ เออในเรื่องการเงินจะมีเกณฑ์การรายจ่าย ในเรื่องของการดูแลรักษาพยาบาลหรืออุบัติเหตุ คนมังกรระวัง สัตว์มีพิษกัดต่อยมีดบาดกระดาษปากนะครับแต่ดวงชะตาคุณในเรื่องของความรัก คนที่มีครอบครัวแล้วอยู่ในศีลธรรมคุณจะมีความสุข เป็นอย่างดี แต่คนโสดอย่าเพิ่งรีบมีใครเพราะพฤหัสเป็นอริ ระวังหน้ามืดตามัว เห็นกงจักรเป็นดอกระบัวนะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาสิบของชาวราศีมังกร โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ